เพชรทองคำมวยคุณการคอยอดมวยทั้งสิ้นครับไม่ว่าจะเป็นแสนเชิงโอ้โหนี่นี่แหละครับโดนเตะกกหูด้วยซ้ายทิ้งแล้วมีอัปเปอร์คัต มีทุกอย่างครับมวยที่ชกสวยงามจริงๆครับจำปาทองวางแข้งขวาอีกทีหนึ่ง ฝ่ายนี้ถือว่าการกลับมาแจ้งเกิดเอาละครับรั่วเป็นชุดแล้วหมัดขุนพลอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นยกที่สามครับขึ้นบนอีกทีหนึ่งก้านคออีกแล้วครับ เตะแหมแล้วหมัดของแกนี่น่ากลัวครับหมัดเหมือนไม่หนักแต่แม่นจริงๆหมัดคมแล้วครับเข้าจุด จำปาทองใช้ซ้ายนำแล้วยิงหมัดอีกแหมอัปเปอร์คัตโอ้โหสองอัปเปอร์คัตนี่ ขึ้นบนอีกแล้วกะก้านคอครับโดนจับขาได้ไถนาโดนอีกทีหนึ่งขุนพลยกนี้ไม่ค่อยดีครับโดนเยอะครับหนีบเชือกเอาไว้กรรมการเข็น เอาเลยครับไถนาอีกทีหนึ่งยิงหมัดอีกทีหนึ่ง กำจำปาทองมาเป็นชุดครับนักชกจากราชบุรี หมดยกที่ดูกันต่อไปครับดูกันต่อไป ขุนพลต้องเดินเบียดเข้าไปเรื่อยๆครับชวนทะเลาะใช้ความหนุ่มชวนทะเลาะคนแก่แล้วจำปาทองเตะโหนกแก้มอีกทีแล้ววางแข้งซ้ายขึ้นบนอีกทีหนึ่ง โอ้โห ชกสวยจริงๆครับอาวุธนี่สวยปลายยกเริ่มจะอาวุธช้าลงครับเตะผิดแล้วก็ถีบยันหน้าขาไว้ เอาอีกแล้วครับเข้าก้านคออีกแล้ว โอ้โหลูกนี้เข้าก้านคอ ยกสุดท้ายโดนเอาพอยกสามได้ชัดเจนยกสี่มาได้ก้านคอสองดอกแหมเอาเลยครับขึ้นก้านคออีกแล้วแหมแกเตะง่ายง่ายโดนน้องถีบหน้าโมโหครับวางแข้งซ้ายทิ้งซ้ายทีหนึ่งซ้ายอีกทีหนึ่งชักโมโหแล้ว แหมนักมวยนี่บางครั้งถีบหน้ากันนี่โกรธกันเหมือนกันครับณนนทชัยแจ้งเกิดได้สำเร็จครับชนะสวยงามเหลือเกิน